ครับกลับมาช่วง 2 รายการบอกเล่า 90 จากสมาคมผู้สื่อข่าว และสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับ ในตอนที่ 2 เรามาคุยผลโพลนะครับ ซึ่งสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยได้ทำโพลอีกแล้วท่าน
ครับเรื่องดีๆเรื่องดีๆที่มาทำโพลให้ประชาชนได้ทราบเรื่องที่อยู่ในกระแสสังคม
ใช่ผลโพลเที่ยวนี้ก็คือด้านความคิดเห็นต่อนโยบายกัญชง
ของการ
กัญชากระท่อม กรณีศึกษาประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์ นนทนาธรนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
ซึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ ก็คงต้องเรียนถามว่าทำไมท่านถึงเที่ยวนี้มาทำโพลเรื่องนี้ครับท่านครับ
จริงๆเรื่องของกัญชากัญชงแม้แต่กระท่อมเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ดำเนินการมานะฮะตั้งแต่การปลดล็อกต่างๆนะครับนะแล้วเราก็รู้ว่ามันมีแนวโน้มต่างๆเนี่ยเพราะว่าเราได้เคยจัด
ครับ
หลักสูตร Cannabis Business Management หรือ CBM รุ่นที่1เนี่ยนะครับที่เราได้พานักศึกษาเนี่ยไปดูงานที่ต่างประเทศคือที่อเมริกา
ครับ
นะครับแล้วก็ได้เห็นความก้าวหน้าต่างๆนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งมันใหญ่โตมากเลยนะครับที่จะสามารถที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศได้นะครับแต่เราก็มองว่าแนวทางตรงนั้นอ่ะมันไปไกลแล้วประเทศไทยก็น่าจะเดินไปทางนั้นนะครับเราก็ได้เฝ้าติดตามอยู่ห่างๆนะครับว่าเรื่องของ
ครับ
legalize หรือการทำให้มันถูกกฎหมายเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยจะไปอย่างไรในอัตรารวดเร็วแค่ไหนนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ มันก็มีมาตามลำดับนะครับตั้งแต่วันที่เราไป เรียกร้องให้มีการ นิรโทษกรรมตั้งแต่สมัยสนช.นะครับจนกระทั่งรัฐบาลตั้งขึ้นมาแล้วก็มีการประกาศมาเป็นระยะระยะนะครับถึงตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าโค้งเรียกว่าโค้งสำคัญแล้วนะครับก็เลยมีการทำโพลตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าประชาชนเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายเรื่องนี้นะครับ
ครับ จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดกี่กลุ่มตัวอย่างครับท่านครับ
กลุ่มตัวอย่างมีทั้งหมด 1,540 คนนะครับ
แล้วผลโพลออกมาเป็นยังไงบ้างครับเป็นที่ประจักษ์ยังไงบ้างครับพอจะบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับทราบครับ
ครับผลโพลก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความพึงพอใจนะครับมีความเห็นด้วยกับรัฐบาลนะฮะในระดับมากนะครับทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายกัญชากัญชงนโยบายกระท่อม
ครับ
นะครับแล้วก็ความเห็นในเรื่องของว่าไอ้ตัวกัญชากัญชงเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศนะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราสามารถเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์ได้สะดวกมากขึ้นมากกว่าอดีตซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีคือ กัญชาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะครับอันหนึ่งก็รัฐบาลเนี่ยควรเปิดเสรีกัญชาให้มากขึ้นเพื่อเก็บภาษีได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็มีความเห็นในทางเดียวกันคือมากนะครับตัวที่สำคัญก็คือตัวผู้ป่วยสามารถปลูกกัญชารักษาตัวเองได้โดยไม่ขออนุญาตนะครับอันนี้ก็คือโมเดล6ต้นนั่นเองนะครับซึ่งโมเดล6ต้นเนี่ยเป็นการปลูกเพื่อรักษาตัวเองคนเป็นมะเร็งอะไรต่างๆแบบนี้นะครับปลูก6ต้นมาพอมันออกผลผลิตออกดอกเอามาทำสกัดน้ำมันด้วยตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
ความสกัดน้ำมันด้วยเองก็หยดไปเรื่อยๆแล้วก็ปลูกใหม่นะครับน้ำมันมันจะหมดแล้วก็ไอ้ที่ปลูกใหม่ก็จะใช้ได้ต่ออะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการรักษาตัวเองตรงนั้นได้นะครับแล้วก็ความเห็นที่บอกว่ารัฐบาลควรเปิดให้มีกัญชาแบบสันทนาการโดยการจำกัดโซนนิ่งอันนี้ก็เห็นด้วยมากนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมกัญชาเนี่ยนะครับประเทศไทยยังเดินผิดนิดนึงนะครับคือเราไปเอาตัวดอกเนี่ยนะฮะมาสกัดเป็นน้ำมัน ซึ่งจริงแล้วเนี่ยดอกเนี่ยมีมูลค่ามากที่สุดนะครับเขาจะไม่ไปสกัดน้ำมันกันก็จะใช้ตัวใบใต้ดอกใบช่อดอกไปสกัดน้ำมัน
ครับ
แต่ตัวดอกเนี่ยเขาจะขายเป็นกรัมเพื่อเอาไปสูบการสูบนี่ก็มีทั้งสันทนาการและทั้งการแพทย์ด้วย นะครับนะเพราะนั้นตลาดที่ใหญ่เนี่ยจะเป็นตลาดสันทนาการแต่การแพทย์ที่รองลงมาแต่ก็สำคัญทั้งคู่นะครับการสันทนาการเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของลดยาเสพติดประเภทอื่นด้วยนะครับแต่ว่าก็ควรจะมีโซนนิ่งและเก็บภาษีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของความเห็นที่บอกว่าประเทศไทยสามารถเป็นแหล่งผลิตกัญชาโลกได้หรือว่าเป็น cannabis hub ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มีความเห็นค่อนข้างเยอะเลยฮะ 3.96 เนี่ยนะครับก็เห็นมากเลยนะครับเพราะว่าตัวกัญชาไทยเนี่ยมันดังระดับโลกแล้วเพราะเรามี
ครับ
THC สูงนะครับพวกหางกระรอกทั้งหลายแหละนะครับอันที่ 9 ก็คือนะฮะรัฐบาลควรยกเลิกกัญชาออกจากยาเสพติดที่เดียวกับกระท่อมอันนี้ก็เห็นด้วยกันมากนะครับซึ่งจริงแล้วตามประมวลพรบยาเสพติดตัวใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะคำว่ากัญชาในยาเสพติดประเภท 5 อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันเนี่ยว่าประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการปปสเนี่ยนะฮะว่า
ครับ
จะทำยังไงต่อนะครับจริงๆแล้วมันก็เอาออกไปเลยแล้วก็ใส่เฉพาะตัวสารอย่างเดียวว่า THC ไม่เกิน 0.2 อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกินจากนั้นก็จะเป็นยาเสพติดก็เหมือนกับประเทศอื่นที่เขาทำกันนะครับแล้วก็อันที่ 10 ก็คือว่ารัฐบาลควรมีแผนแม่บทในการพัฒนากัญชากัญชงและกระท่อมอันนี้ก็เห็นด้วยกันมากตรงนี้นะครับอย่างประเทศแคนาดาเนี่ยเขาจะมีแผนแม่บทของเรื่องของเอ็มเลยนะเพราะว่าเอ็มเขานี่ก็คือเป็นเรื่องของ อุตสาหกรรมที่ใหญ่มากเขาจะมีแผนแม่บทนะฮะแล้วก็มีแผนพัฒนาที่เป็นระดับประเทศเนี่ยว่าเขาจะปลูกจำนวนกี่เอเคอร์กี่เฮกตาร์อะไรต่างๆแล้วก็จะต้องส่งออกในประเทศไหนบ้างอะไรต่างๆนะจะเป็นแผนแม่บทรัฐบาลเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นที่เราไปสำรวจมาเนี่ยนะครับก็ประชาชนก็จะเห็นด้วยมากทุกตัวนะครับเกี่ยวกับนโยบายด้านนี้ครับ
ครับ ทีนี้ ครับ เรียนถามท่านอาจารย์นิดหนึ่งนะในฐานะท่านอาจารย์เป็นนายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเนี่ยจากแบบสอบถามตรงนี้ทั้งหมดผลออกมาเนี่ยไม่ทราบว่าทางสมาคมมีนโยบายที่จะทำรถเนี่ยนำเสนอให้รัฐบาลรับทราบเรื่องพวกนี้ไหมฮะว่าแนวทางในการที่จะสานต่อกัญชงกัญชากระท่อมให้มันถูกต้องตามกฎหมายและประชาชนได้ประโยชน์เนี่ยไม่ทราบว่าทางสมาคมมีนโยบายที่จะทำรถแบบตัวนี้เสนอรัฐบาลไหมครับ
ก็ น่าสนใจนะครับจริงๆแล้วเราอยากจะทำเป็น white paper ออกไปนะครับออกไปเนี่ยว่าในการระดมความเห็นต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายๆคนพูดกันอยู่แต่ว่าก็ยังไม่มีใครทำเป็น
ครับ
paper ออกมานะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเนี่ยจะทำเรื่องนี้แล้วก็อาจจะต้องเรียนเชิญผู้ที่อยู่ในวงการให้อะไรมาช่วยกันให้ความเห็นนะฮะช่วยกันวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อที่จะเสนอนโยบายตัวนี้ออกไปนะครับ
ใช่ ครับที่ผมถามเพราะเห็นว่าอาจารย์มีเปิดโครงการให้พวกนักธุรกิจผู้ประกอบการธุรกิจในเรื่องของกัญชงกัญชาเนี่ยเข้ามามีความรู้ผมคิดว่าสมาคมน่าจะผลักดันเรื่องพวกนี้ไปด้วยครับผม
ดีครับอันนี้รับไว้พิจารณานะครับก็คงดำเนินการครับในโอกาสที่เหมาะสมนะครับ
ครับ ครับ
ครับการทำแบบสอบถามครั้งนี้ผมมองว่าค่อนข้างละเอียดมากนะอาจารย์โรจน์
ครับ
ท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์นะฮะเพราะว่ามีตั้งแต่ระดับที่1เนี่ยเน้นไปเพศชายเพศชายหญิงเพศทางเลือกเห็นด้วยกี่เปอร์เซ็นต์ตารางที่2แบบสำรวจจำแนกอายุมีอายุ 18-60 ปีขึ้นไปฮะระดับการศึกษาตารางที่3ระดับการศึกษาสูงสุดมีตั้งแต่ประถมถึงปริญญาตรีปริญญาเอกว่านไปฮะตารางที่4ตำแหน่งตามอาชีพเลยมีอาชีพบริษัทเอกชนนักเรียนนักศึกษาต่างๆซึ่งทำไว้รอบคอบมากศาสนาก็ยังมีนะตารางที่5คือด้านศาสนาศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามอื่นมนุษยศาสนาอย่างเงี้ยตารางที่6ยังได้จำแนกบุคคลของผู้สำรวจจำแนกและตามรายได้ส่วนบุคคลต่างๆว่าไม่เกิน
ครับ
5,000 บาท1 บาทถึง100,000 บาทถึง 50,000 บาทอะไรพวกนี้
ครับ
ครับก็ค่อนข้างละเอียดมากครับตารางที่7จำนวนและร้อยละผู้สำรวจตามภูมิภาคครับปริกรุงเทพปริมณฑลตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกมีหมดฮะอยู่ในตารางแบบสำรวจนี้ฮะตารางที่ 8ที่พักอาศัยอย่างที่พักพื้นที่พักอาศัยกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาคร
ครับ
สมุทรปราการนครปฐมสมุทรสาครอย่างนี้ฮะ
ครับ
ซึ่งก็รวมแล้ว 1,540 ตัวอย่างครับ
ครับ ก็ต้องเรียนถามท่านอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายนะครับท่านอาจารย์ครับมีอะไรที่จะเสนอแนะให้กับทางกระทรวงหรือทางรัฐบาลนำเรื่อง โพลตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับ
คือในเรื่องนี้นะครับตัวสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำเนี่ยนะครับก็ให้มันดูจากการขยายตัวดูจากการเติบโตของอุตสาหกรรมพวกนี้ในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเสนอให้รัฐบาลทำก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับเปิดเสรีกัญชานะแต่เสรีนี่ไม่ใช่ว่าอยากปลูกก็ปลูกนะฮะต้องมีการขออนุญาตเหมือนเดิมแต่ว่าให้มันลดขั้นตอนลงไป
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อันที่สองคือว่าเปิดทางด้าน สันทนาการโดยทำเป็นโซนนิ่งนะครับแล้วก็กำหนดอายุอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มันก็จะได้ภาษีเยอะเลยนะครับแล้วก็ควรจะมีกฎหมายเฉพาะของมันในการดูแลพวกนี้นะครับอาจเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับทางด้านกัญชากัญชงอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับแล้วก็อันที่สามก็คือว่าจะต้องให้การศึกษากับประชาชนเยอะๆนะฮะในเรื่องการที่ใช้ให้มันถูกต้องแล้วก็ให้เป็นประโยชน์ต่างๆนะครับนะฮะ
ครับ ครับ ก็ต้อง
ขอบคุณอาจารย์ท่าน
ขอขอบคุณในโพลนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์นะครับนายกสมาคมนะครับนักวิจัยประเทศไทยที่ท่านให้เกียรติกับรายการแล้วก็บอกผลโพล
ครับ
กับสมาคมเป็นเจ้าแรกเลยนะฮะท่านอาจารย์
<laughs>
ครับ
ครับงั้นก็
นะครับ
เราเคยจัด conference นะครับเป็นการประชุมนานาชาติทางด้านกัญชาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในครั้งเป็นครั้งแรกเลยในประเทศไทยนะครับเมื่อปีที่แล้วจัดครั้งที่1เรียกว่า
อืม
CASIC นะฮะคือ Cannabis Science and Social Sustainability International Conference
ครับ
นะครับ2021นะครับแล้วก็ปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่2นะครับเป็น
ครับ
CASIC 2022นะครับจัดในเดือนประมาณเดือนมีนานะครับก็เป็นการจัดที่มีการประชุมทางวิชาการกันนะฮะที่มีผลงานวิจัยทางด้านกัญชากัญชงนะเกี่ยวกับแล้วก็เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนต่างๆกันนะครับ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นในการจัดปีที่2คือปีนี้นะครับ2022เนี่ยนะครับก็ เรียนเชิญนะนักวิจัยนะครับที่จะหาที่ตีพิมพ์ต่างๆหรือที่มา conference กันในด้านนี้นะครับนะคือเรารับได้หมดเลยทั้งด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านสังคมศาสตร์นะฮะมันกว้างมากเรื่องของกัญชาเนี่ยการติดตายเนี่ยมันได้ทุกอย่างนะครับก็ให้ติดตามข่าวสารทางด้านสมาคมนักวิจัยนะครับเพื่อส่ง
ครับ
paper มาร่วมกันนะครับ
ครับครับต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ทีนี้
สวัสดีครับ
เรามาดูโพลนะฮะโพลตารางที่9นะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอขึ้นหน่อยครับโพลตารางที่9นะความคิดเห็นต่อนโยบายกัญชงกัญชากระท่อมนะครับอาจารย์จะมีทำไว้5ระดับน้อยสุดน้อยที่สุดน้อยปานกลางมากมากที่สุด
ครับ ครับ
ครับ
ก็ระดับความเห็นตามหลักของงานวิจัยโดยตรงเลยนะครับในแต่ละด้าน
อันที่1 ครับ ครับ 1 ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์พิพัฒน์ได้พูดไปนะครับก็เราจะเห็นว่าในตัวเลขที่มากที่สุดก็คือในเรื่องของการรัฐบาลควรยกเลิกในเรื่องของกัญชาออกจากยาเสพติดเช่นเดียวกับใบกระท่อม
ครับ ครับที่ท่านทำมาก็ขอี่
ท ยังเป็นข่าวกันอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งตัวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็บอกว่าท่านอยู่ที่รองนายกเป็นผู้ดูอีกทีหนึ่งในข้อที่9ที่รัฐบาลเนี่ยนะครับก็คงต้องมานั่งรอกันว่าตรงนี้ดำเนินการเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับตามตารางนี้ขึ้นหน้าจอนะท่านก็ดูได้นะท่านพอใจกับนโยบายกัญชงกัญชาของรัฐบาลมากที่สุดคือ
นะครับ
3.79 นะครับข้อที่2ท่านพอใจกับนโยบายกระท่อมของรัฐบาลก็ 3.95 เห็นด้วยนะครับกัญชงกัญชามีประโยชน์ต่อสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศไทยก็เห็นด้วย 3.89 นะครับรัฐบาลควรเปิดเสรีกัญชาให้มากเพื่อเก็บภาษีได้อย่างเต็มที่ก็อยู่ที่ 3.46 ครับ
ครับ
ปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าถึงกัญชาทางการแพทย์ได้อย่างสะดวก 3.76 ครับ
ครับ
รัฐบาลควรเปิดให้มีกัญชาแบบสันทนาการโดยการกำจัดโซนนิ่งเห็นด้วย เห็นด้วย 3.79 นะครับ
ครับ
ผู้ป่วยสามารถปลูกกัญชารักษาตนเองได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเห็นด้วย 3.85 ครับ
ครับ
ประเทศไทยสามารถเป็นแหล่งผลิตกัญชาโลกได้เห็นด้วย 3.96 ครับรัฐบาลควรเลิกกัญชาออกจากยาเสพติดเช่นเดียวกับกระท่อมเห็นด้วย 4.01 ครับ
และข้อสุดท้ายรัฐบาลควรมีแผนแม่บทในการพัฒนากัญชงและกระท่อมนะครับทุกคนบอกเห็นด้วย
ครับ 4.1 ครับ
ในค่าเฉลี่ยที่ 4.01 นะครับก็หวังว่าโพลอันนี้นะครับรัฐบาลเองหรือทางกระทรวงสาธารณสุขก็หยิบไปพิจารณา
มากครับ เดี๋ยวไปพิจารณาก็เกือบ4เลยฮะระดับ4เกือบ 4หมดเลยฮะใกล้เคียง 4ฮะ
นะครับ ใช่ ก็ใกล้เคียงหมดนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าการเก็บข้อมูลนะครับคือเก็บข้อมูลในทั้งกรุงเทพนะครับและปริมณฑลนะครับซึ่งในเขตปริมณฑลก็จะมี ทั้งจังหวัดสมุทรปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีและสมุทรสาครและนครปฐมนะครับก็เดี๋ยวในช่วงที่3นะครับเราก็จะมาคุยในประเด็นเรื่องเพิ่มเติมเชิญครับเชิญ
ครับ ตรงนี้ ขออีกสักหนึ่งนาทีอาจารย์โรจน์ กล่าวถึงสมาคมนักวิจัยนิดหนึ่งนะฮะ
เชิญครับ
ตัวผมก็เป็นเลขาธิการสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยท่านและเป็นกรรมการท่านอาจารย์โรจน์ก็เป็นกรรมการอยู่
ครับครับ
ครับอยู่ด้วยกันนะฉะนั้นเรื่องนี้เราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในสังคมนะที่โดยท่าน
ครับ
นายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยคือท่านรองศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์ นนทนาธรนะท่านก็ลุยเรื่องนี้มาตลอดนะอาจารย์โรจน์นะพวกเราก็ลุยกันมาตั้งแต่
ใช่
2-3 ปีแล้ว
ครับ
มันก็ต้องขับเคลื่อนออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมนามธรรมถือว่า
ก็อย่างเมื่อกี้ได้คุยท่านนายกสมาคมบอกว่าเราต้องทำสมุดปกขาวนำเสนอ
ให้ไปถึง
ทางรัฐบาลใช่
รัฐบาลไปเลยเนาะนำพิจารณาเมื่อเราทำโพลให้เหนื่อยขนาดนี้ทำก็ทำฟรีเนาะ
และอีกอย่างเรื่องของงานวิจัยเราก็มีทางสมาคมนักวิจัยประเทศไทยก็มีประสบการณ์เรื่องนี้พอสมควร
โอ้เยอะฮะเยอะ
ก็ไม่ได้น้อยหน้ากับสมาคมใครอื่น
โอ้เยอะที่สุดนะผมว่าสมาคมนักวิจัยในเรื่องกัญชาเนี่ยเยอะที่สุด
นะครับ ครับผม ซึ่งในตรงนี้เราต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์เลยว่าทางสมาคมนักวิจัยประเทศไทยเราก็มีทำวารสารตีพิมพ์เรื่องกัญชาอย่างเดียวเลย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ของสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวในช่วงสุดท้ายของรายการเรามาติดตามในประเด็นเรื่องความคืบหน้าการร้องเรียนของสองเฒ่าถูกรัฐฟ้องยึดที่ดินที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เป็นซีรีส์นะเป็นซีรีส์ต้องติดตามตรงนี้ความเป็นธรรมมันต้องเกิดนะฮะ
อันนี้เป็นภาคที่ 3 เป็นภาคที่3ที่เราต้องติดตามนะครับพักเบรกสักครู่แล้วมาพบช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่า90จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยครับ
ครับ ครับ